สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแม่นายมีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระและจุดด่างดำอยากหาครีมที่รักษาฝ้ากระและจุดด่างดำและทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสนะคะ วันนี้นะคะแม่นายจะมีสูตรดีๆนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ไปทดลองใช้นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรสมุนไพรที่ครีมดังหลายๆตัวได้นำไปใช้นะคะ วันนี้เราจะมาทดลองทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยนะคะ
ส่วนผสมอย่างแรกนะคะจะเป็นผงธนาคารนะคะสำหรับผงธนาคารนะคะจะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วใครที่เป็นฝ้ากระและจุดด่างดำนะคะตัวผงธนาคารค่ะเขาจะช่วยลดฝ้ากระและจุดด่างดำเราได้ด้วยนะคะแล้วก็ใช้ผงขมิ้นหนึ่งช้อนชานะคะเพราะว่าผงขมิ้นค่ะลดการอักเสบของสิวนะคะแล้วก็เขาจะช่วยทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสแล้วก็เนียนขึ้นด้วยนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นดินสอพองหนึ่งช้อนชานะคะซึ่งตัวดินสอพองอะค่ะเขาจะช่วยลดความมันของผิวนะคะแล้วก็ลดการอักเสบของสิวแล้วใครที่มีปัญหาเรื่องสิวหรือว่าจุดด่างดำนะคะตัวดินสอพองนะคะเขาจะช่วยลดการอักเสบของสิวนะคะแล้วก็ทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้นะคะสำหรับเจลว่านหางจระเข้เราจะใช้สองช้อนชานะคะ นี่ค่ะตัวเจลว่านหางจระเข้จะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสแล้วก็ผิวเราแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ทนต่อแดดยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอีกสองช้อนชานะคะซึ่งตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มแล้วก็ผิวมีความชุ่มชื้นขึ้นนะคะแล้วตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะถ้าใช้อย่างต่อเนื่องอะค่ะเขาจะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสแล้วก็ลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ด้วยนะคะเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณสามช้อนชานะคะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะน้ำเขาจะค่อนข้างเยอะเลยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปกวนเพิ่มนะคะเพื่อจะได้เก็บตัวเนื้อครีมมาร์กอย่างเงี้ยค่ะไว้ใช้ได้นานๆนะคะอ่าเราได้เนื้อครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะให้เพื่อนๆนะคะสามารถนำไปกวนในกระทะก็ได้นะคะหรือใครที่จะนำไปเข้าไมโครเวฟก็ได้นะคะเพื่อจะได้ให้เป็นเนื้อครีมที่หนืดขึ้นนะคะเราจะใช้แค่ไฟอ่อนๆเท่านั้นนะคะแม่นายได้นำไปกวนเรียบร้อยแล้วนะคะเนื้อครีมของเขาจะมีความข้นขึ้นนะคะแล้วก็ตัวเนื้อครีมอะค่ะเขาจะมีความเนียนและก็ละเอียดขึ้นนะคะสำหรับการขั้นตอนที่นำไปเคี่ยวนะคะหรือใครที่จะนำเข้าไมโครเวฟนะคะจะทำให้เนื้อครีมที่เรากวนมาเรียบร้อยแล้วนะคะเก็บไว้ได้นานยิ่งขึ้นนะคะให้เพื่อนๆพักไว้ก่อนนะคะให้คลายความเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เพื่อนๆสามารถหากระปุกครีมนะคะมาเก็บไว้ได้เลยนะคะ สำหรับการเก็บรักษานะคะ เพื่อนๆสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะ ได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ
ถ้าอยากให้เห็น ถ้าเพื่อนๆได้ครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เห็นผลอย่างชัดเจนแม่นายแนะนำให้ให้ทำเช้าเย็นนะคะทำบ่อยๆนะคะ สามารถทำประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรสมุนไพรนะคะ ใครที่อยากมีผิวขาวกระจ่างใสนะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้บ่อยๆได้เลยนะคะ การทำนะคะเพื่อนๆให้ล้างหน้าให้สะอาดก่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆอ่านำครีมนะคะ มาทาบนผิวหน้าได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรสมุนไพรนะคะ การเห็นผลของเขาอะค่ะจะเห็นผลค่อนข้างช้านะคะ แต่การปลอดภัยอะค่ะเขาค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นสมุนไพรนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆทาให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ให้เว้นรอบดวงตาไว้นะคะสำหรับใครที่มีฝ้ากระและจุดด่างดำตรงบริเวณไหนนะคะ เพื่อนๆสามารถทาบริเวณนั้นให้หนาๆได้เลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรสมุนไพรแล้วก็ครีมดังหลายๆตัวนะคะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆมาร์กอย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ต่อครั้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำตอนเช้าก็สามารถมาร์กทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถทำงานบ้านได้ตามปกติเลยนะคะสำหรับตอนกลางคืนนะคะ เพื่อนๆสามารถมาร์กอย่างนี้ได้เช่นกันนะคะ แต่เราสามารถทิ้งเวลาได้นานกว่านี้ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าผิวเราจะขาวกระจ่างใสขนาดไหนนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะได้ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าผิวเราอะค่ะ จะขาวกระจ่างใสขึ้นมาประมาณหนึ่งระดับนะคะ แต่จะสังเกตได้ว่าหลังจากทำอะค่ะ ผิวหน้าเราอะค่ะ จะเนียนแล้วก็นุ่มขึ้นมากเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระและจุดด่างดำนะคะ การเห็นผลนะคะ ก็แล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนนะคะ บางคนอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ แต่บางคนก็จะเห็นผลได้ค่อนข้างเร็วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เห็นผลอย่างชัดเจนก็อย่าลืมทำอย่างต่อเนื่องนะคะ และที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดทุกๆวันนะคะ เพราะว่าครีมกันแดดอะค่ะจะช่วยปกป้องผิวเรานะคะ จากแสงแดดแล้วก็จะจะไม่ทำให้ผิวเราคล้ำ แล้วก็การเกิดฝ้ากระและจุดด่างดำก็จะลดลงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ